สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงทิติวรรณ จากศรีกุเลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิง jutamanee คำทองสุข เลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอาทิชามาบริบูรณ์เลขที่ 34 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอาทิตย์โนทงเลขที่ 18 ค่ะ
พวกเราอยู่ม.2/1 ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงถอยให้ทุกคนฟังนะคะ นี่ค่ะ
เป็นดังคนที่เธอรัก ที่เธอเคยมอบความรัก แต่เหมือนหัวใจวันนี้เธอเปลี่ยนไป ครั้งหนึ่งฉันเคยคิดว่าฉันมีความหวัง ที่จริงเป็นแค่ความหลัง จึงยอมให้เธอเลือกทางที่วาดไว้ การอยู่คนเดียว ก็รู้ว่ามันต้องเหงา แต่ว่าฉันคงไม่อาจฝืนใจเธอ ฉันเลยถอยไปอยู่ตรงนั้นตรงที่ไม่มีใครให้กอด เลยถอยไปอยู่ตรงนั้นเพราะความลำพังเหมือนครั้งก่อน เหมือนตอนที่ไม่มีใคร ฉันยังทนได้ ได้เห็นเธออยู่กับเขาแล้วตัวฉันเองก็อุ่นใจ รับรู้ข้างในว่าเธอนั้นเดินไปไกลเกินหวนคืนกลับ กลับมามองฉัน ให้เหมือนก่อน เราเคยรักกัน
เพลงนี้หมายถึงคนที่แพ้ค่ะ แพ้ในการกระทำของอีกฝ่าย จึงทำให้ตัวเรายอมแพ้แล้วถอยออกมาจากชีวิตเขา เพื่อให้เธอได้อยู่กับคนที่เธอรัก แค่นี้ก็ทำให้ฉันอุ่นใจแล้ว นี่จึงทำให้เกิดเพลงถอยขึ้นมาค่ะ อารมณ์ของเพลงก็คือโศกเศร้า จังหวะเพลงของจังหวะดนตรีก็คือเพลงช้าค่ะ ลักษณะเด่นของบทเพลง ตีความหมายได้ดี และทำให้อารมณ์เคลิ้มตามบทเพลง ส่วนสาเหตุที่ชื่นชอบเพลงนี้นะคะ พวกเราชอบเพลงนี้เพราะว่าตรงกับชีวิตค่ะ และเพลิดเพลินไปกับเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ